勘違いされちゃったっていいよ。君とならなんて思ってたって言わないけどね。近づく空の香りを隣で感じていたいの。
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ และวันนี้ผมก็จะมารีวิวโมเดล ทริกเกอร์ทรูธ นั่นเอง สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็น Ultra Hero Series เบอร์ แปดสิบห้า นะครับ Trigger Truth ร่างนี้ของ Trigger นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นร่างที่เซอร์ไพรส์มากนะครับ เพราะว่าเป็นร่างที่โผล่มาแค่ตอนจบเท่านั้นนะครับผม ใครที่อยากรู้ว่าต้นกำเนิดของร่างนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ หรือว่าความเก่งความเทพของตัวนี้มันอยู่ระดับไหนเนี่ย ก็สามารถไปติดตามได้ที่ซีรีส์ Ultraman Trigger เลยนะครับ ซึ่งก็สามารถรับชมได้ทางแอป Freezer นะครับผม ก็มีทั้งภาคไทยแล้วก็ซับไทยเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นช่องทางถูกลิขสิทธิ์นะครับ ก็บอกบอกต่อๆกันนะครับ โอเค นั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันเลยดีกว่านะครับ อ่ามาครับผม มาเริ่มจากในส่วนของแท็กก่อนนะครับ ในส่วนของแท็กก็จะมีรูป Ultraman Trigger Truth นะครับ นี่เป็นไง เท่นะครับผม แล้วก็พื้นหลังเป็นสีม่วง โอ้โห สวยงาม เบอร์ แปดสิบห้า นะครับ แล้วก็มีส่วนสูง ห้าสิบสาม เมตร น้ำหนัก สี่หมื่นสี่พัน ตันนะครับผม สวยงามมากเลย ด้านในก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ คิดแอนขาย รายละเอียดมาดูหน้าตาของเขาชัดๆนะครับ นี่ คือมันก็ค่อนข้างเท่นะครับผม แต่ว่าลงสีมามันแปลกๆนะครับ คือเขาลงสีมาไม่ครบอะแล้วมันแค่ข้างหน้าก็ไม่ครบแล้ว แต่ก็เอาเถอะนะครับ ซอฟต์สมัยนี้ต้องทำใจเรื่องการลงสีนะครับผม แต่มองผ่านๆก็ก็สวยงามนะครับ นี่ด้านข้าง ด้านหลัง คืองานปั้นน่ะมันดีนะครับผม งานปั้นนี่ค่อนข้างดีเลยนะครับ นี่ตัวแขนก็เป็นซอฟต์สีดำนะครับผม เป็นคนละสีกับตัวนะครับ แขนก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ เช่นเคยนะครับ สำหรับตัวอุลตร้าแมน เอวก็ด้วยนะครับ นี่ สวยงามครับผม นี่ใต้เท้านะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมลองเอาอุลตร้าแมนทริกเกอร์เวอร์ชันธรรมดามาเทียบกันนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันร่าง multi-type นะครับผมกับทริกเกอร์ทรูธ คือรายละเอียดโดยรวมก็คล้ายๆกันนะครับ นี่เป็นไง เออพอมายืนข้างกันแล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ อ่า ยังกับฝาแฝด อ่าโอเคครับ นั้นเดี๋ยวเราไปดู รายละเอียดรอบๆกันเลยดีกว่านะครับผม ไปกันเลย ครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวโมเดล Trigger Truth นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่ทำออกมาได้แบบงานปั้นคือสวยนะครับ แต่การลงสีนี่ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แต่คือพอโดยรวมแล้วมันก็โอเคนะครับผม ใครที่เป็นแฟนอุลตร้าแมนทริกเกอร์เนี่ยอยากเก็บให้ครบทุกร่างนะครับ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับกับร่างนี้ ร่างที่แบบ สุดเซอร์ไพรส์มากนะครับ มาตอนจบ ผมนี่รอดูเลยว่าเดกเกอร์จะมีร่างแบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่ก็คิดว่าคงมีนะ เพราะว่ามันขายได้นะครับผม โอเคครับ นั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม ดูจบแล้วก็ขอฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย